ถ้ามีเพื่อนมั่นหน้าอย่างเงี้ยค่ะรบกวน
ฮะอะไรหรอ
เที่ยวไกล เที่ยวไกล
เที่ยวด้วย
ก็คุณเอาของเหลวขึ้นเครื่อง
แล้วพี่ยังเยอะ
แล้วเขาบอกให้ทิ้ง ก็ใช้แม่งตรงนี้ไปเลยค่ะอ่ะใช้ไปนะ
มีขวดไอเนี่ยน้ำหอมอะแล้วก็ฉีดแม่งอย่างเงี้ย
โอเคเนาะโอเคเนาะ
ครึ่งขวด
ใช้ไปเนาะ
คุณลุงไปไหนแล้วอะ
สวัสดีค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้
สถานการณ์ตอนนี้
วิแสงตรงนี้สวยอะกูสวยเลยอะตอนนี้
ถ้ามีเพื่อนมั่นหน้าอย่างเงี้ยค่ะรบกวน
เราไม่อยากคบกับแกแล้วว่าเราอายคน
กูค่ะ ต้องอาย ไม่ใช่มึงค่ะ
มันค่ะมันบอก
ตอนนี้เราอยู่ที่กระบี่นะคะ
ไหนแอด้านอนยังไงบนเครื่องอะ
ถ้านอนอย่างเงี้ยทำไมวะ
เป็นคนสวยแต่ไม่ตลอด โอ้โห กล้องกูควรจะอ้วกปะวะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกระบี่ ไม่ กูอยู่กระบี่แล้วตอนนี้
ใช่ใช่สบายใจไหม
อะไรอะไรอะไร มึงแข่งกับกูเปล่า
อะไรคะ
เอาเปล่า
เหนื่อยอ่ะ ช่วยกูด้วยช่วยอย่ามาแทนกูหน่อยฮาโลน มึงเคยดูปะไม่เคยดูเหรอฮาโลน อุ๊ยกูสวยอ่ะ กูน่ารักมากเลยอ่ะ
กูเหมือนคนจีนเลยหนีฮาวเรา
กูถ่ายให้ไหมล่ะถ้างั้นหรือไง
ตอน
เอามึงกลับกล้องไงเอาไป
ไม่บอกเหรอตอนนี้เราอยู่ที่
อะเดี๋ยวเอามา
สวัสดีค่ะ โอ๊ยเอออีดอกทำไมเราไม่ถ่ายฝั่งนี้แสงสวยกว่าเยอะมาก ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านใส่รีสอร์ทนะคะ
ใส่ในรีสอร์ท
อ้าวใส่ในเหรอ ขอโทษนะ <laughs> Hi ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สายในรีสอร์ท
สายในรีสอร์ท
เมื่อไหร่มึงจะพูดถูกวะ
เอาใหม่ ขอใหม่นะ อย่าเพิ่งด่านะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสายในรีสอร์ทค่ะ โอเค เราจะไปตรงที่มันเป็นสระว่ายน้ำกันนะคะทุกคน
เราจะไปส่วนกลางกันนะคะ
ใช่ มันเป็นส่วนเก่า
ฮะ
อ่ะ
อ่ะ
วะ
มึงถ้าสมมติมึงตกลงไปตก
มึงลองทำคอนเทนต์ดูไอ้ด้า
คอนเทนต์เหรอ มึง มึงไปว่ายน้ำกัน อุ้ยมึงอย่ามากันเสียง
อดีตนักกีฬาว่ายน้ำระดับตำบล กับ อดีต
นางเงือกค่ะ สมัยก่อนอยากเป็นแบบไอเนี่ยระบำใต้น้ำมาก
อ่ะไหนระบำใต้น้ำทำยังไงหนึ่งที
อุ้ยสวยจริงอีตู่ถ่ายรูปได้เลย
จริง
มึงถ่ายรูปถ่ายรูปอันนึงคือกูถ่ายเอี้ยงไงแป๊บนึงนะ
ไม่คือคือวิดีโอมันมีมันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าถ่ายรูปไปด้วยได้ค่ะ
ไม่รู้อะค่ะ มันหมดตรงนั้นไปได้ค่ะ จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ กูไม่รู้นี่ปกติกูทำแบบนี้เหรอ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่หาดเลยนะ
อ่าวนาง เราอยู่ที่หาดอ่าวนางมาถ่ายรูปเล่นกันทุกคนพระอาทิตย์
แสงสุดท้ายเวอร์
เออคือแบบสวยฉ่ำแบบสวยสับไหนได้หันมาดิ
โอ้โห หันแบบคอนเทนต์
ฮะ อะไรหรอ ใครเรียกหรือเปล่า
วันนี้เราทำกิจกรรมล่องเรือ
ซึ่งฝนก็ถาโถมกระหน่ำตั้งแต่สิบโมงเช้า
ไม่ให้เกียรติวิกเพื่อนเลย
กูไม่ได้ใส่วิกเมื่อคืนกินกินยาเยอะ
มาลุ้นกันว่าตอนล่องเรือแล้วฝนจะหยุดตกไหมว่าไม่
เราก็อยู่บนเรือกันแล้วค่ะ
อุ้ยแต่ฝนหยุดแล้วนะ
อ่า
เออเออใช่
ฟ้าฝนเป็นใจพ่อไททัน
มา
อธิษฐานถึงพ่อมาแล้ว
พ่อเขาชื่อไททันวะ พ่อชื่ออะไรอ่ะ
โพ
โพ
โพไซ
ไซดอน
ไซดอน
ดอน
กูเป็นเอเลน
ปะวะ
อะไรวะ
ละกัน มึงเป็นมิคาสาละกัน
วันนี้เราทำกิจกรรมล่องเรือ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปสี่เกาะกันมีเกาะอะไรบ้าง
ไม่รู้เดี๋ยวเราดูแล้วกัน
มีถ้ำพระนาง
อุ้ย
มีทะเลแหวก
เออ
อุ้ยแต่แล้วแต่แล้ว
เกาะอะไรอีกนะคะ ลืมแล้วอ่ะอีกสองเกาะอ่ะ
เอาเป็นว่ามีสี่เกาะที่ห่างกันประมาณห้านาทีนะคะทุกคน
เออ อ๋อมีเกาะไก่อีกเกาะหนึ่งแต่อีกเกาะหนึ่ง
อ่า
เออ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 
จำไม่ได้เออ
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีจากตรงนี้
บึนบึนไปเลย
ค่ะ
เบิ้นเบิ้น
แบบว่า
เดี๋ยวกับพี่เขาเราว่าถ้าสามคนนี้ตกให้ช่วยหนูก่อนเพราะว่าหนูว่ายน้ำไม่เป็น
กูก็ว่าไม่เป็น ตอนนี้กำลัง balance น้ำหนักน้ำหนัก
เดี๋ยวให้พี่เขาช่วยตู่ไอ้นายช่วยมึง แต่ไม่รู้มันจะช่วยมึงป่ะนะ
โอ้โหต้องสลัดชีวิตตัวเองช่วยมันเหรอ
เออ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะคะ อะไรอ๋อ
Happy Island
Happy Island เราก็จะไปถ่ายรูปกัน
ทำแคมเปญนะคะ
จะมาทำเออทำแคมเปญหนึ่งทำคอนเทนต์
อุ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะข่าวห้อยอ่ะ ซีนนางผี
วิดีโอครับ
อ่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่
Happy Island
อ่ะ
อ่า คือลักษณะที่นี่มันแบบว่าเหมือนเป็นแบบถ้ำมันโน้มลงมา มีการกัดเซาะ
มันเหมือนมีหินหินงอกหินย้อย
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีกสี่เกาะนะคะ
สวย
อันนี้เขาก็เป็นจุดที่เขาให้เราเนี่ยมาหยุดเพื่อที่จะถ่ายรูปเล่น
ก็เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆ มาฝากทุกคนกันนะคะ
Yeah, yeah, yeah. I guess our love's gone wrong. Every day I think I'm losing control. You got me wrapped around a telephone pole.
สับปะรดไหมคะ
ไหมคะ
เอ
โอ้ยแสงสวยเลย
กลับมาไหมคะ
โทแสงทองดีสัส
เรือฝนตกหนึ่งอัตราครบแล้วครบหนึ่งวาย
Outfit of the day นะคะ อ่า Outfit of the เกาะนี้
เดี๋ยวแปะไลน์ไม่ให้นะคะ ชื่อขึ้นต้นด้วยว่า try
อืม
ที่เหลือกูอ่านผิด เดี๋ยวแปะให้ละกัน
อืม
cutting ดีมากใส่แล้วแบบว่า โยะ
โย แม่หนูโมย่า
โยะ
แม่ปานีโมหมอนดีแจ๊คมาล่าแฟมาล่าแฟมาล่า
สถานการณ์ตอนนี้
โอ้โห
ไม่ได้มีซอมบี้ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินป่ากัน จากเกาะที่แล้วก็คือมาแวะทานข้าวกันก่อน
โอ้ ย พี่ออดอุ้มหน่อยดิ
อ้าวอิมิโนโตะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะปอดะเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้มาอีกฝั่งหนึ่ง
เป็นด้านหลังด้านหลัง
ใช
ใช่่
ซึ่งเขาก็จะให้เรามานั่งกินข้าวกันนะคะ
ซึ่งอาหารอร่อยนะ พูดถึงอะแบบว่า
อาหารอร่อย
ทุกอย่าง
อืมทุกอย่างเลย
แล้วก็ตรงเนี้ยจะบอกว่าทะเลสวยมาก
หาดทรายสวยมาก แบบว่าขาวละเอียดยิบ
อืมไฟที่นี่นุ่มมากไฟนุ่มอ่ะ
อืม
แบบเหยียบนุ่มเท้าอ่ะ
เหยียบแล้วมันนุ่มมันไม่บาดเท้าอะเออน่าเอาไปขัดผิว
เออเออเอออะ
อืม
อะไรวะเนี่ยอะไปดูรูป
นอนสบายมากเลยนะ
เกาะไก่
อืมแต่กูกลัวดำมาก
กอไก่อันนี้ไหนใส่แน่ใส่ขนาด
จะไม่ตัดแผลกูให้กูคนละ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะไก่นี่ข้างหลังคือไก่ค่ะทุกคนแล้วก็เกาะนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดำน้ำได้ และคุณนายได้ทำการเปลี่ยนชุดและอีเนอร์ก็คือกำลังเปลี่ยนชุดอยู่เหมือนกัน
ฮะ
ซึ่งเราก็จะยังไม่ดำเราจะรอไปเล่นอีกทีนึงก็คือหาดสุดท้ายเลยตอนนี้ก็จะปล่อยเป็นเพื่อนดำไปฉันจะ
นี่ไงมันมี ของนะ
ทำการเฝ้าของอยู่ข้างบนนะคะ
อ๋อ
หน้าตาคนกำลังจะไปเป็น mermaid แล้วจะไปเป็นแอเรียลเป็นนางเงือก
มีคนลงไปแล้วหนึ่ง นี่คุณออสก็กำลังจะลงไปแล้ว สนุกไหมทุกคน
สนุกมากเลยไม่ลงมาเหรอ
แล้วใครจะถ่ายพวกมึง
ฮัลโหล
บายนะทุกคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ทเวแลกเวแลก
เมื่อกี้ไปไหนมา
เมื่อกี้ไปดำน้ำที่เกาะอะไรนะ เกาะขวบไก่ เกาะกอไก่ เกาะไก่เกาะอาทิตย์แล้วก็ยืนด้วยกันเนี่ย เรามาด้วยกัน
ว่าคุณไทย
หมอบอกว่าให้ทาครีมกันแดดเยอะๆไหนโชว์หน่อย
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอยัง
เดี๋ยวพอยัง
ไม่ต้องไหมหมอ
มีใครจะสู้เปล่า
ทาไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
ไม่เป็นไรหรอก
ไปทากันแดดสองข้อศอก
แต่ประเทศไทยมันหนักอยู่แล้ว
อันนี้คือปอดะเราจะมาดำน้ำกันตรงนี้นะ
เออเราดำน้ำจุดที่สองตอนนี้มีสมาชิกใหม่ แล้วเดี๋ยวเราจะมีเราจะไปอีกเกาะหนึ่งปะ
ใช่
ใช่ไปพายับ
ไปเที่ยว
แต่ว่าก่อนนี้มีสมาชิกใหม่ก็คือคุณตู่นะคะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกเกาะไก่คุณปู่เขาไม่ได้
ตอนแรกกูรู้สึกว่ากูอยากลงมากแล้วเพราะพี่บอกว่าระวังแมงกะพรุนนะครับกูเริ่ม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ดูชุดมึงค่ะ
อืมหันมามองกูมึงจะเป็นกำลังใจ
ไหนมันเป็นยังไงคะหนูมันเป็นยังไงคะ
กินของแซ่บในทะเลมา
มีของแซบมาแมงกะพรุนโดนปากเราคือเพื่อนงง เพื่อนงงว่าอันนี้ฟิลเลอร์มึงหรือว่าอะไรงงสับสน
มึง อันนี้ปากกูบวมขึ้นไปอีไหนบอกกูไม่แน่ใจว่ามันฟิลเลอร์มึงหรือว่าอะไร